ก็ทำเป็นน่ารักแต่ความจริงมึงไม่ได้น่ารักไง
กูน่ารักไง
ก็มึงไม่ได้น่ารักไงเออสัตว์แล้วดูมึงเล่นเกมมึงทำไมมึงไม่หากูอ่ะทีเวลากูเรียกมึงทำไมมึงไม่หากูอ่ะ
แล้วทำไมกูต้องไปหามึงอ่ะ
เราก็เกมสำคัญกว่ากูใช่ปะล่ะ
มึงก็ไม่สำคัญไงที่กูไปหามึงเพราะกูรักมึงไงกูอยากอยู่กับมึง
อ่ะแล้วมึงก็วางดิ แล้วมึงก็ช่างมันดิ ก็ปล่อยเกมดิปล่อยไปตอนนี้เลยแล้วมึงลุกมาหากูเลย มึงลุกมาเลยทำไม
ranking กูก็ลดดิ
แล้ว ranking มึงสำคัญกับกูเหรอ
มึงสำคัญไง
มึงสำคัญแล้วทำไมกูสำคัญแล้วมึงไม่เดินมา
เอาก็เดี๋ยว ranking มันลด
ตัวเอง แล้วที่เวลากูเล่นเกมอ่ะที่เวลากูทำอะไรอ่ะเออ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 
เจมกูไม่เคยเล่นเกมมาเลยนะ
มึงไม่ต้องเลยเออเออมึงก็ทำมันนั้นไปดิมึงก็ดูทอล์กต่อไปดิมึงก็ดูไอ้นี่ต่อไปดิทำไมอ่ะแล้วที่มึงอ่ะ กูเคยยุ่งกับมึงเวลามึงเล่นเกมได้ไหมเดี๋ยวพอแพ้เนี่ยเดี๋ยวพอกูพูดแล้วมึงแพ้มึงก็พานกูอีก โยนให้กูตลอดอ่ะมึงอ่ะ
พูดจริงอ่ะ
มึงไม่ต้องมาขำไอ้สัตว์
แล้วส่วนมากที่กูแพ้มึงชอบมากวนกูอ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ก็มึงกากเองมึงชอบพานให้คนอื่นผิดมึงอะไม่ยอมรับผิดตัวเอง
ก็ผิดจริงๆเวลากูเล่นมึงจะเล่นเล่นเล่นอะไรมึงอ่ะ
และที่เวลากูเล่นแล้วมึงทำอ่ะ เอ้ยถ้าเวลากูเล่นแล้วมึงทำอ่ะ
กูทำอะไรมึงเล่นเกมอะไรอ่ะ
โอ้ทุกอย่างเวลากูทำอะไรกูทำการบ้านกูจะทำงานกูจะจัดรายการมึงทำอะไรมึงก็กวนตีนกูหมดอ่ะ ที่เวลากูกวนมึงบ้านนี่ก็ดึงหน้าแอคแอคแอคไม่รู้ว่าใครแอคกันแน่ชอบพูดต่อหน้า user หนีน้ำแอคอีน้ำแอค หนีแอคแอคยังเลยนะมึงแหละไอสัตว์มึงอะแอคตลอด